บาทไปล้อเสมอกันดีเนี่ย เราอย่าไปถนนขรุขระสิ เบื่อตอนนั้นไปบิณฑบาต เกือบจะต่อยโยมอ้าวทำไมอะพี่มันแกล้ง แล้วคนแก่นี่เจ้า คนแก่เวลาจะใส่บาตรเอาข้าวมาสักจานจะใส่บาตรให้พระยืนกอดอธิษฐาน ทูลหัวแล้วทูลหัวอีกกูยืนมดคันกัดจะตายแล้ว แกยัง อธิษฐานแล้วสั่นตักมาช้อนหนึ่งเหลือครึ่ง ทำไมอธิษฐานหล่นหมด จริงคนบ้านเรานี่แปลก ทำบุญ20 บาทขอให้ถูกลอตเตอรี่2 ใบ ป้า ทำไมมันจะได้ไงทำบุญ20ใจถูกลอตเตอรี่4 ล้านมันจะได้เหรอ จริง อย่างนี้คนสมัยนี้บางคนฉลาด บนซื้อหวยให้ถูกหวยนะหลวงพ่อหนูจะจุดประทัดถวาย ไม่รู้เจ้ามือมันบนว่าไงให้หนูอย่าให้ใครถูกนะวันนี้หนูถวายหัวหมู ถ้ากูเป็นพระมึงคิดดูสิกู เหรอกูจะฉันหัวหมูหรือจะหนวกหูลูกประทัด มันเป็นความจริง ไปบิณฑบาตวันก่อนที่ไหนที่ภาคใต้นู่น แล้วทำไมทีนี้ก็ถือบาตรไปบิณฑบาตไปบ้านเดียวกลับเลยทำไมก็ไม่มีข้าว เขาใส่แตงโม แตงโมขวานตั้งลูก ลงวัมเดียว เต็มบาตรเลยลูกเดียวกลับวัดเลยหลวงพี่ กลับวัดเลย เฮีย แล้วทำไงกลับมาถึงก็ฉันแตงโมฉันกับพี่อะไร ทำไมคลุกไม่ออก ไม่ออกมันติดอยู่ในบาตรนั้น แล้วมึงทำยังไง กูพาไปทุบกับโคนมะพร้าว แตกทั้งแตงทั้งบาตร เจ้าวาดมาเห็นจับสึก จับสึกเลยไม่รู้นี่จะมาบวชหยุดได้กิ่งไม่รู้ยังไง น่าจะลำบากกู เลย คนเราอย่าดูถูกกันดิ อย่าดูไปดอก โอ้ แล้วมันหลายเรื่องมึงอะ มาเมืองไกลรู้จะมั่ง ไปทำเรื่องผิดกฎหมายตั้งนั้นเลย นั่นวันก่อนเกือบติดคุกคดีอะไรอะพี่เท่งไปขโมยผ้าอนามัยเซเว่น เอาไปไหนผ้าอนามัยอ๋อใส่นอน เวลานอนนี่ใส่ผ้าอนามัยอะนอนไม่หลับ แล้วมันเกี่ยวอะไรไม่รู้เห็นตัวท่านประกาศ
ใช้ลอรีเอกหลับสบายตลอดคืน
ดีกูไม่กินไปด้วย มันแปลกนะ คนนี้ลำบากมาวัดไร่ขิงห้องน้ำเข้ายากคนเยอะคนเยอะกูใส่แพมเพิร์ส ใส่แพมเพิร์สมันจะได้สะดวกใส่รุ่นไหนมามีก็ยิ้มง่ายไม่จิ้มกลัวรถดี ถ้าพาแกงไปปนกับขี้ มันบ้า โอ้ไม่เกี่ยว ทีนี้สบายวัดนี้วัดใหญ่เว้ยวัดไร่ขิงไม่ใช่ธรรมดากว้างเป็น 3,000 ไร่ กว้างมากมึงเห็นไหมพัฒนาดีมากขนาดห้องน้ำก็ไม่ใช้กลอนธรรมดาก็ใช้เชือกลวด ใช้ลวดเหล็ก เอาไปคล้องกับตะปู คล้องกับตะปู ร้อย ทำแบบ เขาเรียกว่าคือคนมันเยอะคนโน้นเข้าคนนี้เข้ากลอนก็เลยหาย ห้องน้ำวัดนี้ระบบ 3G เว้ย 3G ยังไงอ๋อไม่เห็นโทรศัพท์ 3G สมัยใหม่เนี่ยเวลาโทรนี่เราจะเห็นหน้าคนที่เราโทรหา ไอ้นี่ห้องน้ำ 3G เราเข้าไปนั่งขี้อยู่ในส้วมนี่คนข้างนอกเห็นเราไปแต่ไกล อันนั้นประตูมันเป็นรู ไม่ใช่ 3G ทำไมมึงไม่ขี้ บอกแล้วว่าเราอยู่นี่หน่อย ถ้าเกิดที่นี่เป็นสถานที่เรื่องรุ่ม อันนี้เป็นสถานที่กาเควกันเราต้องจัดการตู้ไปบอกรายงานแล้วสั่งให้ตำรวจจับ มันเนี่ยเรามาเรียนที่มอวะ จงคุณมึงกับกูวันนี้นะอันดื้อที่มอวะ มันนัวก็เกี้ยนไว้แล้ว หน้าร้านนั้นมึงอันเลยรับนวดเป็นเบอร์เรอ โบราณใช่มั้ง ไอ้เบอร์เรอกูแดงตึงกองหม้อเนาะ มันหน่อยมันนี่เตะปนี้ แต่เดี๋ยวใจนี่นะ เดี๋ยวกูอยากได้เดี๋ยวใจบ้าง ยังไม่รู้ ว้า ไอ้จริง ว่าหน้ากะรีก็อยากไปก็ ไม่รู้ เดี๋ยว แม่ไก่ควัก แม่เล่าอย่างเหมือนกันได้แม่เล่ากับแม่ไก่ควัก แม่ไก่ควัก แม่เล่า แมงดา แมงวี แมงเนียง เราอีเนียงแมงดา เอาเว้ยแมงดา เด็กแค่ข้าวเลยเว้ย
มากันนานหรือยังจ๊ะ
พ่อมาครับ
อ๋อ สวัสดีนะจ๊ะป๋า
วาย ร้อยเด็กอยากป่าเลยมันจึงกู ตั้งไม่ใจรู้ว่าคำว่าป่านี่คืออะไร ไอ้ไรไอ้เต็งป่าป่าก็คือรุ่นเองอยู่ไม่พอแล้วป่ากับรุ่นเพื่อน มันไม่ได้ไงที่หาย
มานานหรือยังจ๊ะป๋าคะ
เพิ่งมาจะหนู
ค่ะ นั่งก่อนนะจ๊ะ
จ้า
มากี่คนนะ
มาต้องคนเดี๋ยวนี้
อ๋อ มาสองคนเลยคะ
ครับ
ป๋าทำอะไรคะ
เฮ้ย พอดีป๋าจะลง พอดีมาแต่ขายปาล์ม
ว้าย ขายกี่ตันจ๊ะ
2 ไร่ครับ
ทำไมน้อยอะ
แต่ปาล์มหล่นลงจากรถไก่โจร พี่พ่อก็บึนรถเดียว เสียเกียรติเม็ดกูเลย
ป๋ามีสวนปาล์มด้วยเลยจ๊ะ
ครับ
คนหลังนั้นใครอะ
เด็กแต่งปาล์มครับ แม่งแกคุยแต่งเท่าแกแล้ว กูแต่งนายหัวได้ตาย เห็นดูมันพามาเที่ยวกัน
เลยจ๊ะ
ครับ มาช่วยถือเบี้ย ถือเบี้ยให้ป๋า
ไม่เคยเห็นหน้าป๋าเลย ป๋าไม่อยู่ที่นี่เหรอคะ
ป๋าไม่ใช่คนที่นี่ ป๋าอยู่ดู ป๋ามาที่นี่ด้วยความเบื่อที่ดู
แต่ป๋าไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ ป๋าคนที่อื่น
มาทำไม
มาทำเล ไว้ทำเต็นท์รถมือสอง
อ๋อเลยจ๊ะ
ครับ พอดีสั่งมา 20 คัน แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ตา หันให้เจอเจียกไว้แล้วนี่เนาะ เสร็จแล้วว่าถ้าเดือนได้ โอ้ให้จริงยังไม่ได้แรงแล้ว
ป๋าไม่ต้องรีบกลับนะจ๊ะป๋า
จ้า นั่งนานๆ เลยนะป๋า น้องเอาใจป๋าเก่งอะ ป๋าอยู่นาน
เรื่องเอาใจบริการร้านนี้อะ บอกป๋าได้เลยว่าไม่ต้องห่วงนะ
เอาไปเลย 20 ชักแล้วป๋า ชักแล้ว ป๋าเราไม่ใช่ชักตอน
ป๋าใจ
ขี้ออนไลน์ไปแล้ว แปลกๆ ทั้งนั้น เนี่ยมาที่นี่ แฟนๆ หนาแน่นที่มา พี่น้องทั้งนั้นเลย แฟนๆ รักกันทั้งหมดเลย วันนี้นายหนังนั่งอยู่ น้องเดียวนั่งหลังโรงหนัง นั่งหลังเวที คนแก่นั้นแก่มากแล้ว คุณยายมาเดินเวียนถาม ลูกเดียว หลับก็ตื่นนะลูก เห็นไหม ลืมตา อ๋อ บอกว่าคุณยายผมตาบอดครับ ไม่ ตามองไม่เห็น ไม่เห็นเลยนะลูก ว่าครับ อ๋อ น่าสงสารนะ ตามองไม่เห็นเลยว่ะ ครับ พอกูยกขึ้นยืน อ้าว นั่นมันเดินได้นี่หว่า แกนึกว่าขาหักด้วยมั้ง <laughs> ก็เป็นห่วง อ๋อ นี่ นายหนังไม่รู้ไปไหน ห้องน้ำก็ไกล กูไปยืนเยี่ยวอยู่ข้างรถหกล้อ เด็กวัยรุ่นนั้น โอ้ เก่งนะน้องเดียวนี่ สูบบุหรี่ด้วย ยืนคีบเลยว่ะ นั่นพี่ยาเส้นออกมาข้างนอกแล้ว ม้วนให้หมดสิ <laughs> มันทำท่าจะจุด กูวิ่งขึ้นเวที จะจุดเหรอ เออ คามนี่ พรุ่งนี้เราไป ปราณบุรีปราณบุรี งานอะไรพรุ่งนี้ พี่นุ้ยที่ไปแสดงปราณบุรีอีก ไปปราณบุรีงานแก้บนนะภาคใต้ก็แก้บนเยอะแถวนั้นบนว่าไง เขาบนไว้คนแก่นี่บนไว้ได้ค่าติด คือเขาติดหนี้ยายคนนั้นอยู่นานแล้วแกว่า8 ปีแล้ว ถ้าได้ค่าติดนี้กลับมาค่าไอ้นี่สินนี้กลับมาแกจะรับหนังน้องเดียวไปแสดง ค่าหนังตะลุงก็เกือบแสนแล้วแกเขาติดอยู่เท่าไหร่150เขาขายลูกมะเขือนี่เมื่อก่อน ยังไม่ได้จ่ายตังค์กันอ๋อ ผ่าน เพราะนั้นแน่นอนที่สุด ตอนนี้เดือดร้อน นี่เราจะทำอาชีพอะไรกันดีเนี่ย การที่จะได้ทำอาชีพการที่จะทำเราต้องเลือกให้มันตรงร่องผมว่าเราเที่ยวร้องเพลง พี่เท่งร้องได้แล้วเพลงพอได้ก็ผมเพลงถ้าร้องผมร้องเพลงอีสานเพลงอีสานมีความหมายมากเพลงอีสานนี่เพราะ โอ้หอมดอกผักแยงยามกว่าแดงคำลงมาแหบแหบเขียดจะนาห้องหยัดกว่าห้องหวนหวนเขียดโคเขียดขาคำเหมือนหมอลำปากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนคนตกมา สู่อีสานเลย โอ้พี่เท่งร้องได้เหมือนกันพี่เท่ง ได้ครับแต่ว่าผมไม่เข้าใจท่อนกลางนี่ไม่รู้มันแปลว่าอะไร ท่อนไหนอ่ะที่มันว่า มวนเว้ย มันแปลว่าอะไรมันขอบุหรี่ มันเกี่ยวกันเหรอเกี่ยว มวนเว้ย มันแปลว่าสนุกครับพี่อ๋อนี่คือสนุกใช่ อย่าลืมว่าการที่ร้องเพลงเราร้องลูกทุ่งมีความหมายครับเพลงลูกทุ่งคือเพลงประจำชาติไทยใช่ไม่มีเพลงแขนงใดจะเหมือนเพลงลูกทุ่งบอกเรื่องราวได้ในเพลง มึงอย่าลืมว่าลูกทุ่งนี่ไม่มีวันตายให้สายันไปไหน ไปเลี้ยงหมูจ้างยอดรักเหรอ ว่าไปปลูกผักให้พุ่มพวงพอ อย่าพูดนะแกอยู่นี่นะ พอเรามาถึงที่นี้แต่ก็ต้องที่มอง เอ้ยที่มอง นี่น้องกฤษดา
อะไรนะ
มีเรนูไหม เรนูแค่น้อย เขาเรียกเบรี่ไอ้บ้า เบรี่นู่มยักษ์
เมนูจ้า
เมนู มีเมนูอะไรมั่งอะ
มีหลายอย่าง จะกินกับแกล้มก็ได้
เหมือนว่าปลากะพงนึ่งมะนาว
มี
หรอยๆ นั่นแหละกูชอบ แต่ว่าเป็นต้มยำทะเล
มีค่ะ
หูฉลามน้ำแดง
มี จะเอาอะไรก่อนคะ
เอาถั่วคั่วกับปลาชิงชังมาสักชามก่อน แต่งตัวรอท้าวองค์พระจักรี เป็นมเหสีอยู่ที่กรุงใหญ่ แล้วกับไอ้พูนไม่กล้าดูหัวใจ แม่นาใหญ่จะได้วิวาห์ เป็ดสาวจะได้เข้าเรือนหอ แต่งตัวรอให้ผัวหล่อมา ต่อไปสบายเป็นลูกใภ้ราชา ได้ภัสดาเป็นองค์พระจักรี สองเท้าสองทุ่มเสื้อผ้าวงไว้ให้เรียม ไม่ง่ายไม่เกรียมจะตกแต่ง จะแต่งตบพี่บ่าว หนูจะยกสักที เขียนคิ้วเขียนตาทำไว้เข้าที่ ได้ผัวจักรีโชคดีกว่าใคร ลูกทั้ง 15 น้องยกให้สามี ให้พูนพี่ชายกับน้องไม่เอาไร เตรียมไว้รอผัว เตรียมตัวเตรียมใจ ไม่นานเท่าได้แล้วนะยายต้องมา ขันหมากมาแต่งแก้มแนงนารี น้องนางนี่รอพี่แล้วนะ เธอรีบพลาดไปตลาดศูนย์การค้า จะกังขาเป็ดสาวคราวนี้ตา
ไอ้พูน ว่าสูลงมาบ่ได้เคยลูกสาวกูนี่บ่ได้ดีๆ สูดูแลลูกสาวกูไม่ดี บ่ดี สูทำงานไม่ดี บ่ดี เข้ามาไม่เข้าหน้าเลย กูบอกให้สูลงไปกันมาดีๆ ลูกสาวกูนี่ประจำประมาณคนดีๆ บ่ได้จะมาคนเดียว บริการดี กูจะพลื้อ ใช่ ห้องชาติก็บ่ดี กูสั่งไว้แล้วว่าสูเข้าหน้าห้องดูแลลูกสาวกูให้ดียิ่งชีวิต ลูกสาวกูกลับนี่ไปเสียดาย บ่สูไม่ดูแลได้เลย ต่อไปนี้เกิดปัญหาบ่สูนี่กูจะตัดเดือน ไอ้พูน
นะเจ้าค่ะ ข้าก็ใจไวกระโดดเร็วปุ๊บ ให้ลูกว่ายิ่งรุ่นไปเลย
ต่อไปนี้กว่าจะ